ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลุงหนานประสงค์นะครับ วันนี้ลุงหนานประสงค์จะไปเชียงใหม่ จะทำคลิปต่อจาก ปตท. แม่ขะจานนะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดตี้สี่แยกลิขิตชีวันนะครับ หรือว่าแยกไปมอแม่โจ้นะครับ ครับ เชิญเลยครับ ครับ ผมเริ่มออกจาก ปตท. แม่ขะจานแล้วนะครับ ผมจะไปสิ้นสุดตี้สี่แยกลิขิตชีวันนะครับ หรือว่าสี่แยกไปอำเภอพร้าว หรือว่าไปมอแม่โจ้นะครับ ครับ เลี้ยวออกจากปั๊ม ปตท. แล้วนะครับ เป้าหมายคือเชียงใหม่นะครับ ครับ จะเริ่มเข้าสู่ถนนสี่เลนแล้วนะครับ ครับ ซ้ายมือหน้านี่ก็คือโตโยต้าแม่ขะจานนะครับ ตี้ผ่านมาตะกี้นะครับ นี่ครับ เข้าสู่ถนนสี่เลนแล้วครับ ครับ นี่ก็บ้านแม่เจดีย์นะครับ หรือบ้านแม่เจดีย์นะครับ บ้านแม่เจดีย์นี่ยังอยู่เขตจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับ จากบ้านแม่เจดีย์แล้วต่อไปก็จะเข้าหมู่บ้านปางอายนะครับ หมู่บ้านตี้เปิ้นขายเครื่องจักสานนะครับ ครับ นี่แหละบ้านปางอายครับ เชียงใหม่ ลำปาง แม่ฮ่องสอนตรงไปนะครับ ลำพูน ครับ ใกล้จะถึงน้ำพุร่อนแม่ขะจานแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ตลาดน้ำพุร่อนแม่ขะจานครับ ครับ ถึงเขต ถึงพื้นที่น้ำพุร่อนแม่ขะจานแล้วนะครับ น้ำพุแม่ขะจาน ครับ หน้านี้ก็จะเป็นตลาดชาวเขานะครับ ก็ขายผักผลไม้หลายๆ อย่างครับ ขวามือหน้านี้นะครับ ครับ ตลาดชาวเขา แต่วันนี้ผมไม่ได้แวะครับ ครับ หน้านี้ก็เป็นด่านนะครับ ด่านแม่โถนะครับ นี่ครับ ด่านแม่โถ ครับ ตอนนี้ก่ำลังจะขึ้นดอยนางแก้วนะครับ ดอยนางแก้วนี่เป๋นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดเชียงรายนะครับ ครับ ขึ้นไปเถิงจุดสูงสุดแล้วก็เป๋นเขตแบ่งติดต่อกั๋นแล้วนะครับ ครับ อันนี้ถ้าน้ำฝนตกลงมานะ ถ้าไหลมาตางเจียงฮายเนี่ยเป๋นน้ำแม่ลาวนะครับ แต่ถ้าตกไหลไปตางเชียงใหม่ก็เป๋นน้ำแม่กวงนะครับ น้ำแม่ลาวเนี่ยก็ไหลลงแม่น้ำกก แม่น้ำกกไหลลงแม่น้ำโขงนะครับ แต่น้ำแม่กวงนี่ก็ไหลลงแม่น้ำปิง แม่น้ำปิงก็ไหลไปตี้รวมกั๋นตี้ปากน้ำโพครับ เป๋นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครับ นี่คือดอยนางแก้วนะครับ ครับ แบ่งกั๋นตี้เขตสูงสุดนี่นะครับ ต่อไปก็เข้าเขตติดต่อดอยสะเก็ดนะครับ ดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ ใกล้จะถึงแยกศูนย์ศึกษาธรรมชาติห้วยฮ่องไคร้แล้วนะครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายหน้าเนี่ยครับ ไปศูนย์ศึกษาธรรมชาติห้วยฮ่องไคร้ครับ ครับ เข้าเขตพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดแล้วนะครับ ครับ ไฟแดงหน้านี่คือเลี้ยวซ้ายก็เข้าไปต่ออำเภอดอยสะเก็ดนะครับ เชียงใหม่ตรงไปนะครับ นี่ครับ แยกไฟแดงดอยสะเก็ดนะครับ เลี้ยวซ้ายเนี่ยเข้าตั๋วเมืองดอยสะเก็ดครับ อันนี้ถ้าเป๋นสามแยกผมก็ขออภัยตวยเน่อครับ เพราะบ่ได้สังเกตครับ ครับ เชียงใหม่ตรงไปนะครับ ครับ โทรศัพท์มันฮ้อนครับ เลยจอดเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับ ครับ ไปต่อครับ ครับ ใกล้จะถึงสี่แยกตี้บ่มีไฟแดงนะครับ เป็นแยกตี้สองครับ แยกไฟแดงอันตี้สองจากดอยสะเก็ดมานะครับ ครับ ถ้าจะไปเชียงใหม่ก็ขึ้นสะพานตรงไปนะครับ ครับ แต่ผมจะเลี้ยวขวา ที่ผมจะเบี่ยงซ้ายนี่นะครับ นี่ครับ ไปทางซ้ายแล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับ แยกนี่บ่มีไฟแดงครับ ระวังรถขวามืออย่างเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมอ่านป้ายด้วยนะครับ ก็มันหลงนะครับ หลงไปเจียงฮายเหมือนเดิมนะครับ ครับ ต้องรอรถขวามือนะครับ ครับ ผมจะไปอำเภอแม่ริม อำเภอสันทรายนะครับ ต้องเลี้ยวไปต๋ามป้ายนะครับ ผมมาเป๋นร้อยครั้งแล้วครับ ผมยังจ๋ำบ่ได้เลยครับ ครับ ระวังรถขวามืออย่างเดียวนะครับ นี่ครับ แยกมันเยอะครับ ครับ ลอดใต้สะพานไปนะครับ ครับ พอดีเป๋นแยกไฟแดงตี้สันขยอมเนี่ย ผมบ่ได้ถ่ายทำนะครับ พอดีมันโทรศัพท์มีปัญหา ก็จะเลยข้ามไปปู๊นหน้อยนะครับ ข้ามไปตี้ใก้ๆ แยกลิขิตศรีวรรณนะครับ นี่ครับ สี่แยกหน้านี่นะครับ สี่แยกลิขิตศรีวรรณนะครับ ตรงไปก็คือห้วยตึงเฒ่านะครับ เลี้ยวขวานี่ มอแม่โจ้ อำเภอป้าวนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปแยกลมโชค แยกฟ้าฮ่าม หรือว่าโรงพยาบาลเทพปัญญานะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ครับ ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ EP 3 นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ เนี่ย แล้วบ่ได้บันทึกก็บ่ท่ากัน